สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้
โอ้ยตกใจหมดเลยพี่หมิว
สวัสดีค่ะ
ครับผู้จัดการนัทสุรศักดิ์ครับ
อ๋อเหรอ นัดอยู่ไหนอ่ะ
นัดขึ้นห้างครับ
อ๋อขึ้นห้านแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่หลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
ไปเต้นพี่วัดไหม
ฮะ
ไปเต้นพี่วัดไหม
โอเค เรามีเรามาเซอร์ไพรส์นะคะ เราไม่ได้บอกใครเลยพ่อโจก็ไม่ได้บอกแม่นุชเราก็ไม่ได้บอกนะไม่ได้บอกใครเลยจริงๆเพราะว่ามิวเดินทางมาจากบึงกาฬค่ะ เพื่อที่จะมาหาทุกคนนะคะ คือเราไม่ได้บอกใครเลยทุกคน เดี๋ยวเราไปด้วยกันนะคะ สวัสดีครับอีหลาคืนระบอก สวัสดีครับ เดี๋ยวไปหาน้องก่อน บ๊ายบายสู้ๆนะ น้องขึ้นบนเวทีค่ะ อุ๋งอิง สวัสดีค่ะ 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 เอ ค่ะ เพิ่งมาถึง แอบไม่ได้บอกใครเลยนะ หลักมา ว้าย
ตัวไปใส่ชุด
ว้าย สวัสดีค่ะ ออมแอมอยุ่ใจค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เรา ฮัลโหล ฮัลโหล ว้ายสวัสดีครับ
เอาไปใส่ก็ได้เนี่ย
เอาไปฝากให้อายหน่อยนึง
หนูมาจากบึงกาฬค่ะ
ระวัง
มาป่วงหา
ฝากให้ไก่
โอ้ยคนจะลาออกแม่ห่อนมาซาน
ป่วงหาครับ
กับลบบ่หลวง บอกว่าอย่าใส่อย่าใส่ละ
ขึ้นฉากใด
ก็จากต่อไปครับ
ขึ้นฉากสองปะ
บอวิ่งบ่รู้ว่าได้ไป
เลิกจากโมง
ตีสองครับเมื่อนี้
บ่แต่ว่า
อ๋อ
วันที่ยี่สิบยี่สิบอยู่
อุ้ยทุกคน
จะแยก
ลงไหล
เรา
กลาง
สด
ฮะ
ลงไหลสดมาปลุก
ยี่สิบเอ็ด
ไม่ได้ไลฟ์เลยวันเนี้ย
อยู่ฉลองกรุงสามสิบเก้า
พี่ไม่ได้ไลฟ์เลย
ยี่สิบสองอยู่ตลาดสมพร
สวัสดีค่ะทุกคนบ่ได้ออกงานด้านหลายง่วงแล้วข่อยง่วงแล้ว ข่อยง่วงแล้ว
ไปกินเบียร์
ก็คือเสียงหลอกเสียงลำบ่มีแล้วหัวหลายหัวเขาหลายเสียงเบิด
บอกเฮ็ดเสียงเบิงเฮ็ดเสียงเบิง
คนอื่น เทส
ก็เป็นดอกดอกเดียว
โอ้โหย โอ้โหย บ่รอดแล้วบ่รอดอีหลีบ่รอดแล้ว
น้องฉันฉันละเงินหลายโอ้ย อันน่ะถ้าหูบอฉันมาจะเฮือนอุงอิงมันบอกขากลับมา ว่ามันโดโกด
ไม่ใช่
โอ้ยขับรถกลับบ้านน้องถามแม่นบอ
บอกว่าให้น้อง
ว่าให้นอนรีสอร์ทรับปากน้องอย่างดีเด้ขี่รถออกมาจังไดว่าแม่นเดอะโกดแม่
นอนก่อน
อันจีพีเอสพาไปอันทางใส่อัน
มันพาไปตัวทีบตัวแดนเด้
น้ำ ต้นอ้อยทางขวากับต้นอ้อย
ว่ามันหาระยะทางที่
บาดนี้หมอกเต็มแม่เบียร์
เออ
ที่มันไกลที่สุดแล้วก็มันบ่มีทางรถเที่ยว
แม่น
เออ
นกแสกติดอีก บินตำอีกแม่เบียร์ฉันจนสิหายแม่ฉันก็เลยปลุกน้องฉันมันหลับ
ประหยัดเนาะ คนหนึ่งจะบ่เคยมามันก็สิลงทางไง
โอ้ยแต่ว่าบอกเลยว่ารอบหน้าไม่ค่ะ <laughs> นอน
ไม่ไปเหรอ
นอนรีสอร์ทเถอะ
โอ้นอนรีสอร์ทไม่หนีน้องแล้วเนาะ
<laughs> ไม่ไม่หนีแล้วเข็ดแล้วครับเข็ดแล้วครับเข็ดครับ
ประหยัด
<laughs> เมื่อกี้มอนอิงเอิญใจอยู่ตะวันน้องขึ้นเทิงเวที
เออ
แล้วมันสิไปหารอ หาหมูซะก่อน
ทางแล้วแม่น
สู้ๆนะโย
ว่าสอนยัง
ไปกวนกว่าที่แบงทุกคนค่ะ อี พี นี้คือแบบมีแต่ความมวลนี่หลีค่ะ ตอนนี้มีเด็กน้อยสองคนเรียกร้องแล้ว
เอานั่นละเอารอดบ่บ่
แม่นุไปหาหมูกันนะค่ะ
โอเคจ้ะไปไปไป
ครับผม
ไว้เจอกัน
จู้ๆครับ
โอเค
ค่ะ
เอาโทรมา
ค่ะ ว้ายมีเด็กที่ไหน
สวัสดีค่ะ วิ มันกล่องคุณง้างแพง
กล้องกี่ตัวค่ะ
เอา
ตันเด ตันเด บอก
อุ้ยพี่มาโดนระบบค่ะ
มามาแป๊บหนึ่งแล้วค่ะมาระยะหนึ่งแล้ว เด็กชาย
สวัสดีครับผม ไปเดินอาหารดีกว่าปะ
ไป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 
ไอ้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 นั้นที่ว่าเราเราจีบเธอตัดออกนะ
ว้าย
ตัดออกนะอย่านะ
โอ้ยข้าเจ้ากระหูอยู่ว่าเบ้าหยอกเบ้าเล่นเบ้าหัว
เดี๋ยวหลุด พ่อโดนไปดิ
ถึงมาหอดถึงมาหอด
โอ้ยนี่เธอ
ถึงมาหอด
เดี๋ยว
หาหนูก่อนหาหนูก่อน พี่แองกี้ แม่ แม่รับปะ พ่อรับ ไปแล้วค่ะทุกคนเราจะ เดินทางไปกันต่อ
ไปไปกันต่อ มาเดี๋ยวถ่ายให้
โอเค ทุกคนคะตอนนี้นะเราอยู่หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะเดี๋ยวเราจะไปให้กำลังใจน้องๆพี่ๆน้องๆเรานะคะบ้าย ไปหาอุ้งอิงกัน จังหวะพอดีน้องกำลังร้องเพลง
หันหน้ามานี่หน่อยเร็ว โอเค
ผ่านมาน้องก็ยังทำอยู่น้องยังนึกอยากมีแฟนอายมาที่ถึงยาวถึงใหญ่เฮ็ดให้หัวใจน้องมันเต้นตุก อยากที่โห ที่น้องทำอยู่
เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แล้วมาหาพ่ออยู่
พอรอดพอรอด
ขอบคุณน้องหมิวรัชดาพร
พอรอด
เสียงแค่ได้มาเออเสียงเสียงเสียงแค่ได้เป่าเป็นลายเดิมมาลำลองยาวกันจากละเดือใจผู้บ่าวกันจากละเดือใจผู้บ่าวเป่าแก้วสาวเป็นภาษาแค่เดียว
ต่อไปใครอีก
เตรแน่แน่ต้อยสาวเอ้ยมาคอยบ่มักบ่มักบ่ ตอนมาตอนต้อยมาคอยหรือมาผู้ใด เตรแน่แน่เตร หาแต่แท้บ่เคยเปลี่ยนใจ ใส่แน่นละแค่อายออกลายว่าหากเจ้าหลายถึงตายก็ตามนะคนโก คนโกละโทษน้องฟังแน่อย่าว่าแต่ของลงมาลำใจออกโก ดังเส้นจังละเวียนคนมาเป่าเอามือของเต้ากันเจ้าเป่ามาย้อนไปว่าเอ้ยนางเอ้ยแต่จะย้อนไปว่าเอ้ยนางเอ้ยอยากเป็นเคยของแม่เสียเพียงแต่มาตอนตอนเพียงเจ้าที่ตอนยามที่ตอนและต่อยต้องคนสำคัญยังบ่แก้ไขเป็นเป้มีผู้มามามาสมัครหัวใจละไปนอนนางรอ นี่ก็บอกว่าใจเจ้าละบอกถ้าเจ้าละแม่แล้วละสาวเป็นเจ้าดี ทางเจ้านี้บ่มีคนเชยชมอยากมาทมดีกว่า
Control ไหมลูก
ว่าหากนางทางอาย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 คนบาง
จก
พี่ปันปันละพี่ปันปัน
เสียงเสียงอาย เสียงเสียงเสียงแค่อายเป่าเป็นลายแต่เดินก็ลำลองยาวลั่นจากละเดือมาใจผู้บ่าวลั่นจากละเดือมาใจผู้บ่าว
พี่สาวของเรานะคะ
แก้วสาวเป็นภาษาแขกใส่ตัวเล่นตัวเล่นต่อยตัวเล่นใส่ตัวเล่นตัวเล่นต่อยตัวเล่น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  ขอบคุณเวลาที่ดีด้วยนะครับขอบคุณน้องหมิวรัชดาสาวในระเบิดโชว์ครับเจ ไปต่อที่ปันปันจริยา
เรามาหาพี่สาวเรา
กองนี้นะกองนี้นะกองนี้นะเร็ว